สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้พบกับสาระดีมีสาระ นะครับ ซึ่งมอบให้กับมือใหม่เท่านั้น นะครับสำหรับผู้ที่สนใจจะเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับ มือใหม่หัดเลี้ยงนั่นเองนะครับ บางท่านนี่ ยังแยกนกเขาใหญ่ไม่ออกเลย นะครับ ก็เลยถามนะครับ โทรมาถามผมว่าอาจารย์ ทำเหมือนคลิปที่เป็นนก เจ้าพุทโธหรือนกขัดนกหนุนนะ จะได้ไหมนะครับ เพราะว่าผมเพิ่ง หัดเลี้ยงครับหรือบางท่านก็อยากจะเลี้ยงเนี่ยผมฟังไม่เป็น นะครับ วันนี้ก็ทำสำหรับมือใหม่อย่างเดียว นะครับสำหรับท่านอาจารย์ที่เป็นปรมาจารย์แล้วก็ ท่านจะดูหรือไม่ดูก็ได้นะครับ ผมก็ถือว่ามอบให้มือใหม่ นะครับ ต้องเห็นใจครับผมบางท่านอยากศึกษาอยากเลี้ยงนะครับ ก็ต้องส่งเสริมกันครับผม เอาละครับผมไปเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ก็จะตั้งชื่อเรื่องว่า มือใหม่หัดเลี้ยงนกเขาใหญ่ นะครับ เวลาท่านจะ ถามผมทีนี้ผมก็จะให้ search หาคำนี้เลยนะครับคำว่ามือใหม่หัดเลี้ยง นะครับ ก็จะเจอคลิปนี้นะครับ จะได้ ไม่โทรถามผมบ่อยๆนะครับ บางทีก็รับบ้างไม่รับบ้างก็ต้องขออภัย นะครับ ผมเอาละครับผมเข้าเรื่องกันเลย ก็มา เรื่องนะครับการขัน นะครับของนกเขาใหญ่ นะครับ ซึ่งการขันของนกเขาใหญ่นี่นะครับ ก็จะแบ่งออก เป็น3ข้อใหญ่ๆนะครับจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดย่อยมากกว่านี้ นะครับ แต่สำหรับท่านที่ฝึกเลี้ยงใหม่นี่ นะครับ ท่านต้องแยก3ข้อย่อย นะครับ หลักๆนี้ก่อนให้ได้ก่อนนะครับ ค่อยจะลงไปสู่เรื่องของการ ฟังนกคารมนะครับ ถ้าท่านฟังนะครับ3ข้อนี้ไม่ออกนะครับ ท่านก็จะ ไม่สามารถที่จะไปฟังนะครับ เรื่องของนกคารม นะครับ เรื่องของวงนอกวงในต่างๆนะครับ ก็ถือว่ามือใหม่นะครับ ห้ามพลาด นะครับ แล้วก็ควรศึกษาให้เข้าใจ นะครับ ไปดูอันแรกครับ ข้อ1ครับผม ข้อ1คือการขันโยนนะครับ ผมการขันโยน นะครับ ขันโยนนี่คือการขันหา นะครับขันหาคำว่าขันหานี่คือ อาจจะขันหาอย่างเช่นนกต่อเราเนี่ยครับคือขันหานะครับ นกป่า นะครับ ถ้าเป็นนกป่าก็จะเป็นขันประกาศถิ่น นะครับ ถ้านกต่อเราไปนี่ก็คือขันหาแล้วก็ขันประกาศถิ่นเนี่ย ถ้าเราไปใส่นะครับ โดนถิ่นของนกป่านะครับ มันก็จะเข้ามานะครับ เข้ามาหาเรานั่นเองเข้ามาหานกต่อเรา นะครับ อันนี้คือการขันโยน ต่อไปนะครับผมขันเรียก นะครับ คือการ ทั้งเป็นการขันคู นะครับขันเพื่อสู้ก็ได้นะครับ หรือว่าขันท้าทาย นะเช่นนกป่ามาใกล้อย่างเงี้ยนะครับผม ก็เริ่มเปลี่ยนจากขันโยนมาเป็นขันเรียก เพื่อที่จะขู่ นะครับ พร้อมสู้นะครับ แล้วก็ท้าทายนะครับให้นกป่าบินเข้าร่วมต้น นะครับ อันนี้ก็คือการขันเรียก นะครับ อันที่3ก็คือการขันคู นะครับ ขันคูนี่นะครับก็คือ ขันคูครับผมคูนะครับ ระยะประชิด นะก็คือพร้อมรบพร้อมตี นะครับ เพราะว่าคูนี่นะครับ นกจะคูนี่ก็คือส่วนมากนะครับ ก็จะนกป่าเข้ามาใกล้ นะครับ นกป่าเข้ามาใกล้นี่ระยะประชิดนี่นกมันจะคูใส่กัน นะครับ เพื่อคูนะครับ เพื่อสู้ก็ได้ นะครับ แต่บางทีนี่ช่วงขันเรียกเนี่ยอาจจะมีคูมาสลับ อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ ก็คือ ขู่ให้มันได้อารมณ์มากขึ้น นะครับ มาชวนให้นกป่าเข้า นะครับ อันนี้ก็คือขันคู นะครับฉะนั้นแล้วการขันของนกเขาใหญ่นี่คือมีอยู่3ข้อนี่หลักๆก่อนเลยใหญ่ๆก่อนเลยนะครับ ขันโยน ขันเรียก แล้วก็ขันคู นะครับ พี่น้องมือใหม่ก็ พยายามจำเอานะครับผม ทีนี้นะครับไปดูนะครับ วิธีการขันโยน ขันเรียก แล้วก็ขันคูเนี่ย นะครับ มันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาดูนะครับผมวิธีการขันของนก นะครับ ซึ่งผมก็ได้แยกพยางค์ให้เหมือนเดิมนะครับ ตามท่าน ได้ขอผมว่าให้แยกพยางค์นะครับ เหมือนนกคารมนะครับ เหมือน นกเจ้าพุทโธนะครับ ก็จะแยกให้ท่าน นะครับ อย่างชัดเจนนะครับ ท่านก็ไปฝึกฟังเอา นะครับ ผมอันดับแรกนะครับ ก็คือการขันโยน นะครับ ที่กล่าวไว้เบื้องต้น นะครับ การขันโยนนี่คือนกขันโยนนี่นะครับ จะมีทั้ง ขันนี่นะครับ ก็คือแยกออกเป็น3กลุ่มด้วยกัน นะครับ3กลุ่มก็คือ กุกขึ้นหน้าก่อนนะครับ นี่กุกขึ้นหน้าก่อนอันที่1แล้วก็คำที่2นะครับ อันนี้คำแรกนะครับ อันนี้คือ คำที่2แล้วก็อันที่3นะครับ จะแบ่งออกเป็น1 2 3นะครับ พูดง่ายๆนะครับ ถ้านก1กุกนี่นะผมเขียนไว้1กุก นะครับ นกก็จะขันนี่นะครับ1 2 3ก็คือ กุก กู้กู้ แล้วก็ตามด้วยกุก นะครับผมถ้าเป็นกุกเดียวนะครับ ไม่ต่ออีกก็คือเรียกว่านก1กุก นะครับ ก็คือกุก กู้กู้ กุก นะครับ อันนี้คือนก1กุก แต่ถ้า2กุกนะครับ ก็ต้อง2กุกต่อกัน นะครับ ยกตัวอย่างเช่น กุกกู้กู้แล้วก็ข้ามมาตรงนี้เลยนะครับ กุกกุก นะครับ นี่คือนกสองกุกนะครับกุกกู้กู้ กุกกุก นะครับถ้าสามกุกนะครับก็เพิ่มเป็น3ก็คือกุกกู้กู้ กุก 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 นะครับอันนี้คือนกสามกุกถ้าสี่กุกก็4ถ้า5ก็5นะครับอันนี้คือ การขันโยนของนกนะครับทีนี้นะครับมันจะมีการขันโยนของนกอีกประเภทหนึ่ง นะครับซึ่ง เราจะเรียกว่านะครับ นกหลิวตัน นะครับคำว่าหลิวตันนี่นะครับท่านสังเกตว่า มันจะมีแค่ สองคำนี้นะครับนี่ครับ ก็คือกุกขึ้นหน้าแล้วก็มากู้กู้ตรงกลางแล้วก็ ไม่มีกุกตามท้ายครับผมไม่มีกุกเลย นะครับเขาเรียกว่านกหลิวตันคือไม่มีกุกลงท้าย นะครับก็จะขันอย่างเช่นว่า กุกกู้กู้ ครับขันแค่นี้นะครับไม่มีกุกก็จะเป็นกุกกู้กู้ ครับแค่นี้นะครับมีประมาณนี้สำหรับ นกหลิวตันนะครับอันนี้คือข้อหนึ่งคือการขันโยนนะครับขันโยนก็จะถ้าลงท้ายด้วยกุกนะหนึ่งกุก ก็จะเรียกว่านกตัวนั้นขันโยนหนึ่งกุกนะครับถ้าลงท้ายด้วยสองกุกนะครับก็จะเรียกว่านกตัวนั้นขันโยนสองกุกถ้าสามกุกก็เรียกว่านกสามกุก นะครับถ้าไม่มีกุกลงท้ายก็ เรียกว่านกหลิวตันนะครับอันนี้คือการขันโยนนะครับ เบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับผม ข้อที่2นะครับนกเรียก นะครับซึ่งนกเรียกนี่นะครับ เขาจะเรียกคือมันจะเร็วขึ้นนะครับมันจะเร็วกว่าขัน นะครับ จะเป็น3พยางค์ติดกันเลยนะครับเหมือน1 2 3นะครับติดกันเลย แล้วก็เร็วด้วย นะครับไม่เหมือนขันขันนี้จะเป็นชุดแรกคือ1กุกตรงนี้คือ ตรงกลางแล้วก็ปิดท้ายด้วยกุก แต่ถ้าเรียกนี่คือติดกันเลยนะครับอย่างเช่นนะครับ กูกูกูนี่คือ3พยางค์นะครับกูกูกู กูกูกูนะครับนกจะเรียกไปแบบนี้ คือไม่มีทั้งกุกหน้าแล้วก็ไม่มีทั้งกุกหลัง นะครับบางท่านนี่นะครับฟังใหม่ๆนี่ คิดว่านะครับเป็นนก หลิวตันนะครับอันนี้จะฟังยากมากนะครับสำหรับ ท่านที่ฟังไม่เป็น ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับนกเรียกนี่คือมันจะ3คำนี่มันจะติดกันเลย นะก็คือกูกูกูแต่ถ้าเป็นนกหลิวตันก็คือมันจะมีกุกแล้วค่อยเว้นแล้วก็มาอีก2พยางค์นะครับก็กุก กู้กู้แล้วก็ช้าด้วยครับผม ไม่เร็วนะครับผมช้านะ อันนี้มันจะเร็วนะถ้านกเรียก กูกูกูนะครับถ้านกหลิวตันก็กุกกู้กู้นะครับมันจะช้าต่างกันเลย นะครับทีนี้นะครับอีกอันนึงนะครับเสริมอันนี้เสริมให้ นะครับบางท่านก็จะบอกว่าเอ๊ะนกหลิวตันทำไมมันมีกุก นะครับบางท่านไม่เข้าใจก็คือนกเรียก แล้วก็มาลงกุก นะครับเขาเรียกว่านกเรียกกุก นะครับก็จะขันเรียกเหมือนกันก็คือกูกูกู อันนี้ก็เหมือนกันครับผม กูกูกูแต่ว่ามีกุกตามท้ายนะครับยกตัวอย่างเช่น กูกูกูกุก นะครับกูกูกูกุกเนี่ย นะครับนี่คือนกเรียกกุกฉะนั้นแล้วระหว่างนกหลิวตันกับเรียกเนี่ย หลิวตันจะช้าแต่เรียกกุกนี่จะเร็ว นะครับอันนี้คือการเรียกของนกนะครับฝากมือใหม่นะครับก็พิจารณาจากคลิปนี้นะครับผม อันต่อไปนะครับก็คือข้อที่3นี่ก็คือ เสียงนกนี่นกคูครับผม ซึ่งนกคูนี่นะครับ หลักๆเลยนะครับเอาหลักๆก่อนนะครับก็จะมีแบบคูแบบธรรมดา นะครับกับนกคูอ่าง นะครับ หลักๆโดยทั่วไปนกส่วนใหญ่จะคูธรรมดานี่เยอะกว่า นะครับนานๆจะมีนกคูอ่าง นะครับนกนะครับคูธรรมดาจะคูยังไง นะครับ นกคูธรรมดาจะคูแค่2พยางค์ครับ เนี่ยอย่างเช่นนี่2พยางค์นี่2พยางค์2พยางค์ไปเรื่อยๆนะครับถ้านกคูยาว นะครับก็อย่างเช่น กูกู กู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 นี่ไปเรื่อยๆครับเขาเรียกว่านกคู นะครับผมกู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 นะครับคือจะ2พยางค์เว้นแต่ว่าติดกัน นะครับ ไม่เว้นไม่ห่างกันเยอะ นะครับมันจะต่อกันนะครับกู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 เนี่ยครับเขาเรียกว่า นกคูแบบธรรมดา นะครับทีนี้นะครับนกคูอ่างนี่ นะครับ จะเพิ่มขึ้นมานะครับจากคูธรรมดาเป็น2นะครับก็ จะเพิ่มเป็น3พยางค์ นะครับ3พยางค์ บางคนนี่ฟังนะครับบางทีมันจะมีนกคูกุกด้วยอันนั้นเดี๋ยวท่านค่อยไป ดูในคลิปที่ผมทำนะครับอันนี้ให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับระหว่างคูธรรมดากับคูอ่างคูอ่างจะมีอยู่3พยางค์ นะครับ3พยางค์เขาเรียกว่าคู1คำ อันนี้2พยางค์ก็1คำ1คำ1คำนะครับคูอ่างก็3พยางค์ก็1คำยกตัวอย่างเช่น กูกูกู กูกูกู กูกูกูนะครับไปเรื่อยๆครับผม อ่างกี่คำก็นับเท่านั้นล่ะ นะครับบางตัวอ่างตลอดก็ตั้งแต่ต้นจนจบ บางตัวอ่าง2อ่าง3นะครับพออ่างได้3คำก็มาคูธรรมดาอย่างนี้ก็มี นะครับอันนี้คือ คูอ่างนะครับก็จะมี3พยางค์ นะครับก็คือกูกูกู กูกูกู กูกูกูนะครับไปเรื่อยๆครับผม นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่านกคู นะครับผมเอาละครับผมสำหรับ มือใหม่ นะครับที่สนใจนะครับอยากจะเลี้ยง นะครับท่านก็สามารถ นะครับศึกษานะครับฟังอยู่เรื่อยๆ นะครับถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเข้าหา คนที่เลี้ยงนก นะครับนกเขามาก่อนเนี่ยพยายามถามนะครับพยายามฝึกฟัง นะครับเอาคลิปที่ผมพูดไปแล้วก็ไปฟังของจริงด้วย นะครับท่านจะรู้เองนะครับเมื่อท่านท่องได้แล้ว นะครับท่านก็ไปฟังนะครับ ทางที่ดีก็ต้องมีเซียนใหญ่หรือว่าคนที่เลี้ยงนกมาก่อนให้คำแนะนำท่านจะ เก่งนะครับเป็น เซียนเบอร์ต้นๆได้เลย นะครับเอาละครับผมสำหรับสาระวันนี้นะครับก็มอบให้กับ ผู้ที่สนใจที่อยากจะเลี้ยงนกเขา นะครับได้ฝึกหัดฟังฝึกหัดแยก นะครับการขัน นะครับการเรียกการคู นะครับเอาไว้เบื้องต้น ประมาณนี้ นะครับก็อย่าลืมนะครับเช่นเคยนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับสำหรับท่านที่มาใหม่นะครับก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้รับทราบข้อมูลก่อนใครเลย นะครับสำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ